อยู่ในห้องส่งกับดิฉันนะคะอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรคณะกรรมการการเลือกตั้งด้านกิจการบริหารงานเลือกตั้งค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับคุณกรุณา
ตกลงเราจะมีเลือกตั้งใหม่เอาเริ่มข่าวนี้ก่อนดีกว่านะคะ20 กรกฎาคมใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ก็เคาะแล้วครับเป็นการเคาะกันระหว่างรัฐบาลกับทางกกต.เพิ่งคุยกันไปเมื่อวันที่30 เมษายนที่ผ่านมานะครับแล้วก็ตกลงร่วมกันนะครับว่าวันอาทิตย์ที่20
เคาะแล้ว ค่ะ
กรกฎาคมเนี่ยเป็นวันที่ประชาชนคนไทยต้องออกไปหย่อนบัตรอีกครั้งหนึ่ง
ก็เหลือเวลาอีกไม่นานนะคะอาจารย์วันนี้วันที่1
ครับผม
พฤษภาก็เดือนครึ่งประมาณนั้น
ครับผม มากกว่านั้นครับประมาณ60บวก30ประมาณ 90วัน
โอ้ยนับเดือนผิดนะ
ใช่ครับประมาณ
<laughs> พฤษภามิถุนากรกฎานะคะก็ประมาณ
ใช่ครับ ประมาณ80วัน
มีเวลาพอที่จะทำให้มันเรียบร้อยแล้วก็สมบูรณ์
ประมาณ 80วัน ครับคือเราขออย่างนี้ครับเราขอรัฐบาลว่าหลังจากที่มีพระราชกฤษฎีกาพระราชทานลงมาแล้วนะครับเราขอเวลาใกล้ๆ60วันเต็มๆคือปกติแล้วเนี่ยเหตุของการยุบสภานะฮะ
ค่ะ
ก็ต้องเลือกตั้งภายใน
ค่ะ
45-60 วันเราก็คุยรัฐบาลว่าอย่าให้เราน้อยเกินไปเลยขอเต็มๆขอใกล้60ที่สุด เหตุผลที่ได้เรียนกับทางนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้เนี่ยก็คือบอกว่าถ้าได้เต็มๆใกล้ๆ60วันเนี่ย เวลามันมีอะไรเสียหายก็เผื่อเหลือเผื่อขาดไว้นะครับอย่างเช่นว่าถ้าหากว่ารับสมัคร แล้วมีปัญหาเกิดขึ้นก็อาจจะมีเวลาที่จะขยายเวลารับสมัครได้เพิ่มเติมหรือถ้าพิมพ์บัตรแล้วเนี่ยมันเสียหายไปลงพิมพ์ถูกปิดล้อมการขนส่งหีบบัตรต่างๆเป็นปัญหาเนี่ยก็ยังมีเวลาที่เหลือดังนั้นถ้าหากว่ารัฐบาลจะเอาเร็วแต่ว่าไม่มีเวลาให้เหลือเผื่อเหลือเผื่อขาดเลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ท้ายที่สุดเนี่ยเร็วจะกลายเป็นช้าขอช้านิดหนึ่งมันจะเร็ว
คือเป็นกรอบเวลาที่ปกติเนี่ยถ้าเกิดเป็นในสถานการณ์ปกติเนี่ยต้องถือว่ามันอาจจะช้าเกินไปแต่ว่าเราอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติ
ครับผมคือขอให้กกต.เนี่ยได้มีเวลาในการเตรียมการคือผมเตรียม3อย่าง1คือเรื่องระเบียบต้องแก้ระเบียบอะไรบ้าง2ก็คือเรื่องระบบสร้างระบบใหม่ๆต่างๆขึ้นมาอะไรยังไงบ้าง3ก็คือเรื่องของคน
ค่ะ ค่ะ
นะก็คือต้องเตรียมพร้อมทั้งนั้นบุคลากรของเรา ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่กรรมการจำหน่วยนะกรรมการเขตกกต.จังหวัดต่างๆเนี่ยส่วนกลางต้องคุยกันเพื่อให้เกิดความพร้อมทั้งทุกอย่างไปพร้อมๆกันดังนั้นถ้าว่ารีบเร่งเกินไปเนี่ยเสียหายซึ่งรัฐบาลก็ใจกว้างนะ
ค่ะ
ใจกว้างก็คือรับฟังเหตุผลเราแล้วก็ยอม
เรียกว่าเมื่อวานเนี่ยบรรยากาศพูดคุยค่อนข้างดีใช่ไหมคะอาจารย์คะ
คือจริงจังใช้คำว่าจริงจังแล้วกันนะคือเราถือว่าเป็นการคุยแบบเปิดเผยตรงไปตรงมาใครมีปัญหาอะไรใครคิดอะไรในใจก็พูดกันตรงๆ
ค่ะ
นะครับซึ่งก็เป็นเหตุเป็นผลนะก็รับได้
ที่ผ่านมาอาจารย์ไม่ค่อยมีโอกาสได้พูด ไม่ได้แปลว่าพูดตรงๆนะคะแต่ว่ามีโอกาส ในการที่จะพูดต่อหน้าต่อตา สักเท่าไหร่นะคะไม่ว่าจะเป็นกับทางท่านนายกรัฐมนตรีนะคะหรือว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องอาจารย์
กับใครกับใคร
หลังๆนี่อาจารย์ใช้วิธีการสื่อสารด้วย Facebook ค่อนข้างเยอะนะคะอาจารย์
อ๋อคืออย่างนี้ครับคือพูดตรงๆก็มีนะเพราะการประชุมร่วมกันระหว่างเรากับรัฐบาลหรือการต่อสายคุยกันต่างๆก็มีอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะเพียงแต่ว่ากระบวนการในการสื่อสารที่ผมใช้ทาง Facebook เนี่ยก็เพื่อสื่อถึงเอาอย่างที่หนึ่งคือเพื่อน คือเราต้องรักษาเพื่อนไว้ก่อน
อาจารย์มีเพื่อนเยอะยังคะบน Facebook
ประมาณใกล้ๆ 5,000 มีคนตามความจริงเต็มนั่นแหละแต่ผมลบไปเยอะ
เกือบ 5,000 เกือบเต็มแล้วนะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็คนตามอยู่ประมาณสัก 20,000 กว่านะครับก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่
อืม
นะครับแต่ว่าต้องการก็คือต้องการสื่อสารทำให้คนที่เป็นเพื่อนเราเนี่ยเขารู้ข้อมูลที่จำเป็นต่างๆนะครับแต่เผอิญว่าพอโพสต์ไปแล้วเนี่ยก็มีสื่อ
ค่ะ
ที่ให้ความสำคัญและความสนใจด้วยก็เลยคิดไปคิดมา มันก็เป็นของดีนี่
อืม
นะครับก็คือว่าทำให้คนสามารถที่จะติดตามข่าวสารต่างๆของคณะกรรมการการเลือกตั้งซึ่งบางครั้งต้องการสื่อต่อสังคมพอเราโพสต์ไปปั๊บเนี่ยก็กลายเป็นวิธีการอย่างหนึ่งแล้วอาจจะเร็วกว่าที่จะให้กลไกของทางประชาสัมพันธ์ที่จะไปแจ้งข่าวเป็นหมายจดหมายข่าวต่างๆเหล่านี้เนี่ยซึ่งมันก็จะช้ากว่า
แต่การใช้ Facebook ของอาจารย์เนี่ยเคยอ่านในการให้สัมภาษณ์ในก่อนหน้านี้นะฮะอาจารย์บอกว่าเป็นคนเป็น hardcore เลยอ่ะเป็น คนเล่นตั้ง <laughs> เล่นคือใช้เยอะมากอาจารย์ใช้เยอะมาก
Hardcore หมายถึง มันคง
ในการที่จะสื่อสารนะคะแล้วก็ไม่สื่อสารอย่างดูด้วยบางทีใช้การตอบโต้หรือว่าการอธิบายในเรื่องที่คนอาจจะสงสัย
คือจริงๆแล้วนะเล่นแล้วสบายใจอย่างที่หนึ่งนะ
เล่นแล้วสบายใจ
คือหมายถึงว่า
ได้ระบายเหรอคะอาจารย์
คนที่เล่น ไม่ใช่หมายถึงคนเล่น Facebook ทั่วๆไปเนี่ยเวลาเขาเล่นเขาก็มีความสุขเพราะเป็นวิธีการในการสื่อสารกับเพื่อนๆ
ค่ะ
กินอาหารอย่างไรไปเที่ยวที่ไหนมีความสุขอย่างไรเหงาอย่างไรก็ว่ากันไปใช่ไหมฮะแต่ว่าในส่วนของผมเนี่ยผมก็จะมีทั้งสองส่วน
ค่ะ
นะส่วนแรกถ้าเป็นส่วนตั้งแต่ก่อนหน้ามาเป็นกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับคนทั่วๆไปนั่นแหละก็สื่อสารเรื่องทั่วๆไปไปกินที่ไหนไปเที่ยวที่ไหน
แต่ก่อนไม่มีเรื่องการเมืองมีแต่ไปกินไปเที่ยวไปไหว้พระไป
อาจจะมีกระแนะกระแหนบ้างนะโดยความรู้ อาจจะเป็นบุคลิกส่วนตัวนะเห็นอะไรบางอย่างที่อาจจะชอบไม่ชอบอาจจะพูดไปบ้างแต่พอมาเป็นกกต.ปั๊บเนี่ย
ค่ะ
มันมีจุดที่ผมต้องคิดตัดสินใจจุดหนึ่งผมจะเล่นต่อ
ค่ะ
หรือผมจะ ที่จะหรือจะเลิกเล่นมันนะครับก็มีคนก็บอกว่าโตแล้วนะเป็นกกต.เลิกเล่นเถอะ Facebook นะครับผมก็คิดเอ๊ะแล้วผมเพื่อนผมล่ะนะเราอยากจะคุยอะไรกับเขาจะคุยอย่างไรก็ลองเล่นไปสักพักหนึ่งนะฮะ
อ่า ค่ะ
แล้วท้ายสุดเนี่ยผมคิดว่าการเล่นต่อเนี่ยแม้จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะข้อดีมีมากกว่า นั่นก็คือเราสามารถสื่อสารกับคนในสังคมได้และเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่เพื่อน 5,000 คน
ค่ะ
ไม่ใช่เพียงแค่คนตาม 20,000 กว่า
เขาแชร์ต่อแชร์ต่อใช่ไหมฮะค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็บางครั้งสื่อมวลชนเองก็จับเอาสิ่งที่เป็นประเด็นนะในการที่เราจะสื่อสารไปนะออกไปแต่เผอิญว่าโดยลีลาโดย อะไรบางอย่างในการที่นำเสนอเนี่ยมันอาจจะเป็นผมก็ไม่ทราบนะบางทีสื่อก็ไปแปลความหมายทำให้ผม ลำบากใจเหมือนกัน
แต่อาจารย์บอกเองเมื่อสักครู่อาจารย์เป็นคนชอบกันแนะกันแหน
<laughs> เอาอย่างเงี้ยผมไปเที่ยวอนุสาวรีย์ของสุนทรภู่ใช่ไหมที่เมืองแกลงนะ
จริงหรือเปล่าคะ ค่ะ ค่ะ
ฮะก็เป็นวันหยุดละนะวันสงกรานต์นั่นแหละก็พาคุณแม่ไปเที่ยวเขาก็มีรูปของผีเสื้อสมุทรแล้วก็เป็นภาพวาดนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นตัวการ์ตูนเนี่ยแล้วก็มีที่เจาะหน้าให้คนเอาหน้าไปยื่น
โอ้นี้ข่าวใหญ่มากอาจารย์
ใช่ไหม
มันแปลว่าอะไรที่อาจารย์โพสต์อะ
ความจริงอาจจะไม่มีอะไรเลยก็ได้นะฮะ ก็เอาหน้าเข้าไปยื่น แล้วก็สนุกสนุกอะนะเราก็ทำหน้าเพชรบึ้งบึ้งเหมือนกับเป็นยักษ์อย่างนี้เป็นต้นแล้วก็บอกว่าหลังสงกรานต์คุยไม่รู้เรื่องถูกทุบ
จำได้ค่ะนะ
มันเป็นนัยยะการเมืองหรือเปล่าก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้
หรืออาจจะใช่ก็ได้อาจารย์เพราะว่าตอนนั้นมีเรื่องอะไรที่อาจจะคุยกันไม่รู้เรื่องกับทางรัฐบาลอยู่
อ่าฮะ อะไรอย่างนั้นนะคือผมคิดว่าผมต้องการให้คนงงๆนะว่าจริงๆแล้วมันแปลว่าอะไร
แล้วจริงๆอาจารย์เจตนาคืออะไรคะตอนนั้น
ก็ต้องไปแปลเอง นะฮะหรือเมื่อวานเนี้ย
ไม่บอกด้วย
ผมไปประชุมกับนายกออกมาปั๊บเจอผู้สื่อข่าวประมาณสัก100 คน รุมโดยรอบเลยนะฮะ ผมก็โพสต์รูปเมื่อเช้าเนี่ย นะฮะ เป็นรูปผมที่ยืนอยู่ท่ามกลางสื่อมวลชนเป็น100 คน แล้วผมบอกว่าหาทางออก คือก็เป็นคำสั้นๆนะฮะ คือหาทางออกคือหมายความว่าผมออกไม่ได้อะนะฮะ
แต่เชื่อเลยว่าที่อาจารย์พูดหาทางออกเนี่ยไม่ได้แปลว่าอาจารย์หาทางออกจากวงนักข่าวไม่ได้แต่อาจารย์อาจจะหมายถึงมี
อ่าฮะ
เขาเรียกว่า ขีดเส้นใต้ <laughs> ในยะทางการเมืองมีหรือเปล่าอาจารย์คะ
อ่าฮะ คือผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องของการแปลความหมายแล้วก็มันสนุกตรงที่คนต้องมาแปลความหมายกับผม
อ๋ออาจารย์ชอบให้คนไล่ตาม คิดตาม
ใช่ไหม ใช่ฮะคือเราจะไม่บอกทั้งหมด แต่ว่าก็ประเภทว่า ให้คนได้รู้สึกว่าต้องคิดต้องวิเคราะห์ต้องสนุกกับเราแล้วมันก็เป็นความสนุกใน Facebook นะคือหมายความว่าคนเวลาเข้ามาดูเอ๊ะอาจารย์พยายามจะสื่ออะไรหรือเปล่าบางทีชู2นิ้วเฉยๆก็อาจจะมีความหมาย
แต่ถ้าเกิดมีคนเอาไปตีความผิด
นะฮะ
ในแง่มุมที่มันออกมาไม่ใช่อย่างที่เราประสงค์จะสื่อออกไปเนี่ย
ก็มีส่วนเสียหายเหมือนกันในบางเรื่องนะครับแต่ว่าเราก็ต้องพร้อมรับผิดชอบกับสิ่งที่เราทำไปนะฮะ
ยังไงค่ะ ค่ะ
คือผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องซึ่งบางที ในแง่ของการเมืองในแง่ของสังคมบ้านเราเนี่ยเราอยู่กับความเครียด อยู่กับเรื่องซึ่งเป็นความเอาจริงเอาจังจนกระทั่งรู้สึกเหมือนกับว่าถ้าคุณมาเป็นกกต.นะ
ค่ะ
คุณจะเดินตามห้างตามถนนไม่ได้แล้วนะคุณจะไปกินข้าวแกงริมถนนไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวริมถนนไม่ได้นะผมพยายามบอกไม่ใช่ ทุกวันนี้เนี่ยผมพยายามทำสิ่งนั้นนะฮะ เช้าผมเข้ากกต.นะฮะ
ค่ะ
สิ่งที่จะเจอผมได้ก็คือว่าเวลา 8:30 นไปถึงแล้วเนี่ยผมจะเดินในบริเวณที่เป็นร้านค้าร้านอาหารต่างๆที่ชั้นล่างแล้วก็ไปซื้ออาหาร
ค่ะ
เข้าคิว ในการซื้ออาจจะเป็นข้าวขาหมูอะไรก็แล้วแต่นะเข้าคิวซื้อน้ำกินเสร็จก็ยกถาดมายกถาดไปเก็บยกถาดไปวาง
คือยังอยากทำตัวธรรมดาธรรมดาอยู่
นั่นคือสิ่งซึ่งผมคิดว่าเราอยากให้คนในสังคมเป็นแบบนี้
ค่ะ
อย่าไปคิดว่าเมื่อคุณขึ้นมาเป็นตำแหน่งหนึ่งแล้วเนี่ยต้องมีคนซื้อข้าวให้คุณกิน
ค่ะ
คุณจะต้องอยู่ในพื้นที่ของการรักษาความปลอดภัยไปไหนมาไหนไม่ได้มาถึงปั๊บต้องขึ้นลิฟต์ขึ้นไปที่ห้องทำงานเสร็จแล้วพอลงลิฟต์เสร็จก็มีคนคอยประกบคุณขึ้นรถกลับบ้านอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ อาจารย์คะแต่ว่าตอนนี้การเมืองแรงแล้วก็เราก็ต้องยอมรับว่าการเป็นคนของประชาชนอย่างอาจารย์เนี่ย ก็มักจะโดนอะไรทั้งสองด้านในแง่ของการทั้งชื่นชมในเรื่องของการทำงานอีกแง่หนึ่งก็จะมีเสียงของการวิพากษ์วิจารณ์การเขียนนู่นกันนี้โดยเฉพาะในโซเชียลมีเดียเนี่ย
ครับผม
ที่เราก็ต้องยอมรับว่าหลังๆเนี่ยใช้คำที่แรงขึ้นและบางทีอาจจะ เข้าขั้นที่ โอ้บางทีอ่านแล้วเอ๊ะอาจารย์จะรับได้หรือเปล่าเวลาอาจารย์เข้าไปอ่านพวกนี้อาจารย์ทำใจยังไง
คือผมรับได้กับคำวิจารณ์ที่เป็นเหตุเป็นผล
ค่ะ
แต่ผมจะไม่รับกับคำวิจารณ์ซึ่งใช้ถ้อยคำที่หยาบคายนะครับหรืออาจจะดูก้าวร้าวรุนแรงนะครับซึ่งผมคิดว่าถ้าหากว่ามาแนวนี้เนี่ยผมก็จะลบทิ้งเลยนะครับหรือถ้าหากเป็นเพื่อนก็จะไม่สนใจว่าจะเพื่อนกันมานานแค่ไหนก็จะลบทิ้งไป
unfriend เลย
อะไรทำนองแบบนั้นนะครับซึ่งผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยคือสิ่งซึ่งน่าห่วงของสังคมไทยปัจจุบันนะครับว่า ถ้าสังคมไทยเนี่ยอยู่กันด้วยเหตุผลแตกต่างกันทางความคิดก็คุยกันก็ถกเถียงกันสิเอาชนะกันสิ หรือจะใช้วิธีการแบบสุนทรีเขียนกลตอบโต้กันก็ได้ทำนองแบบนี้เนี่ยมันสนุกกว่านะฮะแต่ถ้าว่าใช้ถ้อยคำหยาบคายขึ้นมานะครับเป็นคำซึ่งอ่านดูแล้วบางทีฟังไม่ได้เลยนะฮะอย่างเงี้ยผมว่าสังคมเสื่อม
อาจารย์บั่นทอนบ้างหรือเปล่าเวลาอ่านเจออะไรพวกนี้เยอะๆ
เราก็คงอาจจะรู้สึกนิดหน่อยนะฮะแต่ก็ไม่ถือเป็นสาระเพราะถ้าถือเป็นสาระเนี่ยเดือดร้อนไปนานแล้วก็จะหงุดหงิดก็จะดีเพรสก็จะหดหู่อะไรต่างเหล่านี้นะฮะแต่ผมก็คิดว่าหนึ่งก็คืออาจจะมาจากการที่เขาได้ข่าวสารข้อมูลกับตัวเรา น้อยเกินไปหรือด้านเดียว
ค่ะ
หรือไม่ครบถ้วนก็ไม่เป็นไรเราก็พยายามทำงานไปสื่อสารเราไปทำตัวเป็นปกติไปสักวันหนึ่งเขาน่าจะเข้าใจคิดแบบนี้นะฮะ ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าเป็นเรื่องซึ่งสนุกกับเรานะเช่นเขียนกลอนมาเราก็เขียนกลอนตอบ
อาจารย์ชอบเขียนกลอนใช่ไหมคะ
โอ้ยผมเขียนได้ทุกนาทีเลยนะคือหมายความว่า
ไปเรียนมาจากไหนคะอาจารย์ฮะอารมณ์ศิลปินแบบเนี้ย
เมื่อก่อนก็เขียนไม่ค่อยเก่งนะ
ค่ะ
คือเคยเขียนเก่งยุคหนึ่งแล้วก็ไม่ได้เขียนไปนานแล้วก็เพิ่งกลับมาเขียนใหม่ คือเรียนตามตรงว่าการเรียนหนังสือในสมัยมัธยมเนี่ยมีผลมาก
ค่ะ
โรงเรียนที่ผมเรียนในสวนกุหลาบวิทยาลัยเนี่ย อาจารย์เขาก็จะให้เด็กเขียนกลอนแข่งกันอะไรกันทำนองแบบนี้มีกิจกรรมต่างๆทำหนังสือกวีต่างๆกันขึ้นมาเพราะนั้นไอ้อารมณ์ต่างๆความรู้ต่างๆเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยนั้นพอเข้ามาก็เขียนบ้างนะครับเพราะว่าก็จะเป็นเหมือนกับทำกิจกรรมอ่ะก็อาจจะต้องมีบทความมีอะไรต่างๆเหล่านี้เขียนออกไปใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่พอหลังจากจบมหาลัยแล้วทำงานก็เลิกหายไปเลย แล้ว
มีกลอนอะไรที่อาจารย์ชอบมากที่สุดตั้งแต่ เกิดมาแต่งแล้วแบบภูมิใจนำเสนอมากนะฮะ
โอ้โหผมไปที่เชียงคาน
เชียงคานใช่ไหมฮะจำได้
ผมไปที่เชียงคานนะแล้วผมเป็นการไปโดยคนเดียว
ค่ะ
โดยที่ไม่รู้วิธีการไปด้วยว่าไปอย่างไร
นานหรือยังคะอาจารย์คะ
ไม่นานแล้วครับคือช่วงเข้าใจว่าก่อนเป็นกกต.สักไม่นานเนี่ยนะ
แล้วไปเที่ยวคนเดียวด้วย
คือผมอยากจะเรียกว่าปลีกวิเวกหรือเปล่า
ค่ะ
นะคือเหมือนกับทุกคนไม่มีใครอยู่แล้วในบ้านผมอะ <laughs> นะคือเป็นจังหวะที่ประเภทว่าคนนู้นก็ไปนี่คนนี้ก็ไปนี่คนไปนี่เอ๊ะเราอยู่คนเดียวเราอยู่กรุงเทพหาอะไร
ค่ะ อืม
ผมก็อ้าวเอ๊ะทำยังไงดีนะก็เช็คเครื่องบินปรากฏว่าก็มีนกแอร์ไปลงที่จังหวัดเลยใช่ไหมฮะเอาละ
ค่ะ
flight ว่างพอดีไปกลับโอเคเอ๊ะแล้วโรงแรมที่พักทำยังไงไม่รู้เดี๋ยวไปหาเอง
ค่ะ
นะแล้วก็จากเลยไปเชียงคานไปไงก็ยังไม่รู้เหมือนกันไปถึงปั๊บก็ลงเสร็จก็ไปถามเขาว่าจะไปต่อไปเชียงคานไปอย่างไรเขาบอกมีแท็กซี่แต่1,000 กว่าบาทผมบอกโอ้มันแพงไปนะแล้วไปอย่างอื่นได้ไหมมีรถเมล์50 บาทไปเลยไปรถเมล์
นั่งรถเมล์นะคะค่ะ
นะก็ไปนั่งรถประเภทหวานเย็นกว่าจะไปถึง
ค่ะ
แล้วก็อยู่ที่นั่นก็ขี่จักรยานเที่ยวตามที่ต่างๆนะครับแล้วก็เขียนเป็นแล้วเขาเป็นนิราศ ซึ่งตอนนั้นก็จะใช้รูปแบบของการเขียนเกือบจะทุกรูปแบบ
ค่ะ
ทั้งโครงสี่สุภาพทั้งกาบยานี11ทั้งกรอน8อะไรเงี้ย
โอ้ ถนัดอะไรที่สุดคะเนี่ยแล้วที่เชียงคานนี่เป็นอะไรออกมาฮะ
ก็เป็นนิราศธรรมดาฮะก็คือพูดถึงว่า
สักตอนหนึ่งได้ไหมฮะ
โอ้ต้องค้นเดี๋ยวสักครู่ต้องค้นสักนิดหนึ่งนะครับนะต้องค้นนะแต่มีอยู่ฮะมีอยู่นะครับไอ้ตัวนี้ก็เป็นลักษณะเหมือนกับว่าเราเองเราก็พยายามจะเขียนคือสไตล์ของผมเนี่ยผมก็จะเหมือนกับถูกสอนมาถ้าเป็นกาบยานีเนี่ย
ต้องคนให้จำไม่ได้ ค่ะ ค่ะ
เวลาพูดถึงชมเครื่องคาวหวานก็ต้องกลับมาชมนางสักเล็กน้อย
อืม อ๋อค่ะ
ซึ่งความจริงแล้วก็ไม่ได้มีอะไร
ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ครบเครื่องนะคะ
ใช่นะก็ต้องอ้อนสักนิดนึงกลับมาชมนางอะไรอย่างนี้เป็นต้นหรือถ้าหากว่าเป็นเรื่องของการเรื่องของกรอน8เวลาพูดถึงสถานที่ต่างๆเนี่ยก็ต้องบรรยายพรรณนาแล้วก็ต้องค้นประวัตินะเช่นพอไปวัดนี้ประวัติเป็นอย่างไรก็ต้องเขียนเพราะนั้นการเขียนเรื่องต่างๆเนี่ยก็ต้องให้ความรู้คนที่อ่านด้วยนะครับไม่ใช่เป็นประเภทว่ากรอนพาไปอย่างเดียว
ค่ะ คือทั้งมีทั้งสุนทรีมีทั้งความรู้อยู่ในนั้น
ใช่ครับต้องเป็นอย่างนั้น
อาจารย์ใช้กรตอบโต้ทางการเมืองด้วยรู้สึกเป็นเพื่อนเก่ากันด้วยใช่ไหมคะ พี่อดิศรเพียงเกตนะคะขออนุญาตเรียกพี่เพราะว่าก็เคยรู้จักกันตั้งแต่สมัยก่อนนะคะอาจารย์
ครับผม ครับผมก็นับถือกันด้วยนะครับเพราะว่าท่านอดิศรก็ถือว่าเป็นนักการเมืองรุ่นเก่าท่านหนึ่งนะฮะแต่ว่าเมื่อท่านอยู่ในปีกหนึ่งและท่านก็อาจจะเห็น
ค่ะ
อะไรบางอย่างของผมแล้วรู้สึกว่าอาจจะไม่ค่อยพอใจ นะครับท่านก็เขียนกลอนว่ามาโดยผมไม่รู้เรื่อง
ขออนุญาตนิดนึงคุณอดิศรนี่ก็เป็นเจ้าบทเจ้ากลอนเหมือนกันเป่าแคนเก่งมากด้วยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่นะฮะก็หลายคนนะฮะก็เขียนเพลินคราวนั้นเนี่ยถ้าคุณกรุณาจำเหตุการณ์ได้เนี่ย
ค่ะ
เรื่องคือว่าผมไปเดินห้างไปพารากอนเนี่ยแล้วก็ปรากฏว่าก็มีคนขอถ่ายรูป พารากอนก็ใกล้กับแหล่งชุมนุมเพราะนั้นคนซึ่งมาขอผมถ่ายรูปเนี่ยก็คือกลุ่มเรียกว่าผู้ที่ไปชุมนุม
ผู้มาชุมนุมพอดี
ของกปปส
ค่ะ
นะเขาขอถ่ายเนี่ยเอ้าถ้าเป็นคุณกรุณาคนขอถ่ายรูปวิ่งหนีหรือเปล่าล่ะ
ก็คงจะต้องถ่ายนะคะด้วยมารยาทใช่ไหมคะค่ะ
ต้องถ่าย ด้วยมารยาทก็ต้องถ่ายเราก็ยืนยิ้มเราก็ถ่าย <laughs> นะครับก็ไม่ได้ว่าอะไรนะใครขอถ่ายเราก็ถ่ายตอนนี้ก็ไปไหนคนก็ขอถ่ายตลอดเวลาเราก็ต้องให้ถ่ายนะฮะ
ค่ะ อืม
พอยืนยิ้มถ่ายแล้วก็นึกว่าจบไม่มีอะไรปรากฏว่าเขาไปโพสต์เราไม่ได้โพสต์นะเขาก็ไปโพสต์พอโพสต์ปั๊บเนี่ยหลังจากนั้นก็เป็นเรื่องละสื่อนู่นสื่อนี้ก็ไปลงเนี่ยไปในแหล่งที่ไม่เหมาะสมต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
ทำไมไปขึ้นเวทีอะไร
แต่วันนั้นอาจารย์ไปช้อปปิ้ง
ผมไม่มีสัญลักษณ์อะไรติดตัวเลยนะฮะผมก็ไปเดินหาข้าวกินบ้านผมอยู่ในละแวกนั้นคอนโดผมอยู่ในละแวกนั้นเพราะนั้นนั่นคือแหล่งที่ผมจะไปสิงสถิตอยู่
ค่ะ อืม
<laughs> โดยปกตินะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาท่านอดิศรก็เขียนกลอนนะครับในทำนองเหมือนกับต่อว่ามามีคำใช้ศัพท์ไทยโบราณนิดหนึ่ง
อาจารย์มีอยู่ด้วยใช่ไหม
นะครับ มีอยู่ด้วยนะครับขออนุญาตที่จะอ่านนะฮะเป็นคำไทยโบราณนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็รู้สึกสนุกไปด้วยนะครับว่าท่านเองท่านก็เขียนมาผมก็เขียนตอบ
ซึ่งตอบโต้อย่างนี้นั่นดีกว่าจะใช้อะไรที่เป็นคำ
นะ
แรงๆใช่ไหมคะ
ฮะผมขออนุญาตอ่านของท่านอดิศรให้ฟังก่อนนะฮะเปิดใช้คำไทยโบราณนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามึงเป็นคนธรรมดา จะไปไหนในพาราย่อมเป็นสิทธิ์ แต่เดี๋ยวนี้มีตำแหน่งใหญ่ไม่คิด ความเป็นกลางคือลิขิตของกกต.ถ้ามึงเป็นคนเดิมชื่อสมชัย จะไปไหนมาไหนใครจะหงอเสือกมาเป็นคนเป็นกลางก้างขวางคอแล้วมึงจะเป็นกกต.ได้อย่างไร
นี่เพื่อนเขียนถึงเพื่อนนะคะ
คือท่านก็โพสต์ของท่านอะ
ค่ะ
แล้วท่านก็เป็นเพื่อนผมอะนะ พอโพสต์ขึ้นมาปั๊บก็ขึ้นของผมนะฮะแต่ความจริงผมก็ไม่เห็นแล้วตอนแรกเพราะว่าเพื่อนก็มีเยอะเหลือเกินพอตอนหลังๆพอเป็นปรากฏข่าวถึงจะเห็นออกมาผมก็ใช้เวลาประมาณสัก
เขียนตอบกลับด้วย
5 นาที10 นาที
10 นาทีนะคะ
5 นาทีอาจจะสัก5 นาทีในการเขียนตอบกับ
ค่ะ ค่ะ
แค่คนธรรมดาหากินข้าวคือเราไปหาข้าวกิน ไม่เคยเผาพาราหน้าบัตรสีนะนี่ก็กระแนะกระแหนใครไม่ทราบนะฮะไม่เคยกินดินทรายเกลื่อนเขื่อนนาที ไม่เคยมีทรัพย์เพิ่มจากเดิมจน เป็นขี้ข้าก็ขี้ข้าประชาราษฎร์ จึงองอาจประกาศได้ไม่สับสน ขี้ข้าใครหวั่นไหวใกล้อับจนประชาชนคงแยกได้ใครของจริง อะไรทำนองเนี้ยเราก็จะ
คุณอดิศรเขียนกลับมาอีกไหมคะ
ไม่มี <laughs> ไม่ทราบเหมือนกันไม่ทราบเหมือนกันนะฮะหรือบางทีท่านปลอดประสบเขียนอะไรในเชิงยาวๆมาผมก็เขียนตอบในเชิงยาวๆไปอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งผมว่าตรงนี้เนี่ยมันก็ดีนะ
ไม่มีนะคะ
คือมันก็เป็นผมใช้ว่าเป็นสุนทรี นะฮะแล้วก็มันก็อาจจะเป็นการตักเตือนกันเป็นการที่จะมีมุมมองที่อาจจะว่ากล่าวกันแต่ว่าก็เป็นอะไรซึ่งผมชอบคือเหมือนกับว่าเอาละได้ใช้ รักษาของโครงกรต่างๆในการที่จะพูดคุยกันนะครับก็ดี นะฮะ
ซึ่งจริงๆแล้วสังคมไทยซึ่งกำลังอยู่ในวังวนความขัดแย้งถ้าเกิดมีโอกาสคุยกันหรือว่าสื่อสารกันอันนี้ก็เป็นวิธีการอันหนึ่งด้วยหรือเปล่าอาจารย์
อย่างหนึ่งครับอย่างหนึ่งนะครับนะฮะซึ่งโอเคครับก็เป็นวิธีการที่ทำให้เหมือนกับว่าเราเองก็ได้แสดงออกถึงความสามารถของเรานะครับผมเนี่ยเวลาเขียนกลอนเนี่ยคุณกรุณาขึ้นรถนะฮะ อย่างเช่นที่เวลาผมไปไหนก็แล้วแต่เนี่ยว่างเมื่อไหร่เนี่ยผมก็นั่งเขียนใช้ iPad เนี่ยเขียน
เคยเขียนถึงสาวไหมคะ
มันมีเขียนถึงสาวทั้งนั้นอะแต่ความจริงมันไม่มีสาว <laughs> นะฮะคือไอ้กลอนต่างๆที่ผมเขียนเนี่ยมันจะออกมาอย่างเช่นออกมาแล้วมันจะกลายเป็นเรื่องซึ่ง เรียกว่าตามครูสอนอะเพราะครูก็จะสอนบอกว่าเวลาเขียนเนี่ยก็ต้องมีลักษณะของการเขียนซึ่งคล้ายๆว่า กลับมาอะไรเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องของสาวๆบ้างแต่ความจริงไม่ได้มีสาระเลยนะ
ค่ะ
นั่งกินข้าวแช่ นั่งกินข้าวแช่ถ่ายรูปข้าวแช่โพสให้เพื่อนดู ข้าวแช่มิแช่เชือนคำย้ำเตือนเยือนเยี่ยมหา หอมเย็นเช่นกาลยาให้ควรคิดติดใจนาง นะกินข้าวเหนียว มะม่วงน้ำดอกไม้ ข้าวเหนียวน้ำดอกไม้วางจานใจ วางจานใส่ไม่ไกลห่าง แนบคู่มิรู้จางรสหวานล้ำจำใจกิน คืออันนี้ไม่ใช่ตัวผมนะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าเราก็ไม่ได้ไปกรอกอติกกับใครหรือไปประเภทแหมเจอใครก็จีบไปทั่วไม่ใช่แต่โดย
เป็นจินตนาการ
ไม่ใช่จินตนาการมันเป็น วิธีการเขียน
ค่ะ
นะฮะซึ่งเวลาที่เราดูเนี้ยเจ้าฟ้ากุ้งเนี่ย กับ หอกโครง
ค่ะ
นะฮะเหเรือนะฮะ ชมเครื่องข้าวหวานท่านก็จะทำนองแบบเนี้ย
ค่ะ
ว่าพอพูดถึงอะไรบางอย่างเป็นของกินอะไรบางอย่างใช่ไหมฮะ ก็จะพูดกลับมาถึงนางถึงอะไรก็แล้วแต่มันเป็นสไตล์การเขียนมันเป็นวิธีการสอนของการเขียนกลอนเขียนกลับ
นี่เป็นวิธีการหลีกหนีจากความเครียดความปวดหัวทางการเมืองหรือเปล่าคะอาจารย์
<laughs>
อันนี้เป็นตัวช่วยหรือเปล่าคะ
ก็ช่วยนะ เมื่อก่อนผมเขียนการ์ตูนด้วย
อ๋อเหรอคะ
นะเมื่อก่อนถ้าเป็นสมัยก่อนๆสมัย
เป็นวาดการ์ตูนเลยนะคะ
วาดการ์ตูนฮะก็จะเขียนการ์ตูนเป็นเรื่องเป็นราวเหมือนชัยราชวัฒน์เนี่ย3 ช่องจบอย่างนี้เป็นต้นนะฮะก็จะเขียนด้วยตอนนี้ถ้าจะให้เขียนก็ยังเขียนได้
อ๋อ ค่ะ มิน่าล่ะเพราะว่าปกติแล้วนักเขียนการ์ตูนเนี่ยจะมีสิ่งที่ฝรั่งเขาเรียกเป็น sarcastic หรือว่าการกระแนะกระแหน การเหน็บทางการเมืองใช่ไหมคะ มาถึงเรื่องสุดท้ายอาจารย์จะอ่านกลอนให้ฟังสงสัยออกจากรายการต้องไปแต่งกลอนอีกนะคะ <laughs> สุดท้ายนี้อาจารย์คะกลับมาเรื่องการเมืองนิดหนึ่งอาจารย์สามารถที่จะอย่างน้อย มีข้อสรุปเบื้องต้นว่าการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นในวันที่ 20 กรกฎาคมอาจารย์คิดว่ามีหวังไหมคะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นที่เราเนี่ยจะได้ ลุกขึ้นยืนใหม่นะคะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเป็นภาวะที่ต้องบอกว่า เหมือนกับจะไร้ สภาแล้วก็อาจจะไม่มีสภาพของการเป็นรัฐบาลที่ฟังก์ชันหรือว่าทำงานเต็มที่เท่าไหร่อาจารย์ฮะ
ผมพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าขณะนี้เนี่ยกกต.วางหลักไว้คือวันที่ 20 กรกฎาคม ปักเข็มไว้ตรงนั้น นะครับนี่คือทางออกของประเทศแล้ว แต่ทุกคนในประเทศจะต้องช่วยกันทำให้ 20 มันเป็นจริง ดังนั้นคือหมายความว่าจากวันนี้จนถึง20กรกฎาคมเนี่ยมีเวลาอีกประมาณสัก80วัน
ค่ะ
ใครอยากทำอะไรทำ เพื่อทำให้การเลือกตั้งวันที่20เกิดขึ้นและสำเร็จ นะครับต้องช่วยกัน
ซึ่งแต่ละคนก็จะมีหน้าที่อยู่ใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับนะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเราปักไว้ก่อน และทุกคนจะต้องมีส่วนช่วยเรารัฐบาลเองนะก็ต้องเป็นฝ่ายที่จะต้องทำให้เกิดความสำเร็จคือไม่ใช่ว่าปักแล้วต่างคนก็ต่างไปหาเสียงก็มุ่งอย่างเดียวจะเอาชนะในการเลือกตั้งแต่ต้องคิดว่าจากนี้ไปถึงวันนั้น80วันรัฐบาลจะทำอะไรจะคุยกับคู่ขัดแย้งยังไงจะไปเจรจายังไงจะไปหาทางออกบ้านเมืองยังไงนะครับหรือแม้กระทั่งพรรคฝ่ายค้านก็ดีพรรคในส่วนของกลุ่มผู้ชมคัดค้านก็ดีเนี่ยถ้าเราปักธงไว้ตรงนั้นเนี่ย
ค่ะ
ท่านจะทำอะไรเพื่อทำให้ตรงนั้นเกิดความสำเร็จ
ค่ะสุดท้ายจริงๆอาจารย์เป็นกกต.แล้วก็จะหมดวาระในอีกสักประมาณ
7 ปี
7 ปีอีกนานเหมือนกันฮะแต่ว่า
นะตอนนี้ นานครับนานคือวาระกกต.นี้7 ปีเพราะนั้นเพิ่งผ่านไป4เดือน
ค่ะ ค่ะ
ก็6ปีอีก8เดือนข้างหน้า
อาจารย์คิดไว้หรือยังคะว่าครบเทอมแล้วจะทำอะไรไปนั่งแต่งกลอนเขียนการ์ตูนหรือว่า
คงสอนหนังสืออาชีพที่ดีสุดคือสอนหนังสือเพราะอาชีพสอนหนังสือนั้นเนี่ยได้พบปะผู้คนได้มีลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็ได้เอาสิ่งที่เรารู้ทั้งหมดทั้งชีวิตเนี่ยมาพูดคุยเขาฟัง
ค่ะ
แล้วผมสอนสนุกถ้าไปฟังลูกศิษย์ที่ผมเรียนกับผมเนี่ยเขาจะเฮประมาณทุก5นาที
คือมีหยอดมุกตลอดใช่ไหมฮะ
อะไรประมาณนั้นนะถ้าสุขภาพดีนะ <laughs> ก็จะคุยสนุกสนานนะจนกระทั่งบางครั้งนะคุณกรุณานะไอ้ช่วงที่ผมสอนหนังสือกับช่วงที่ผมทำพีเน็ต
ค่ะ
ช่วงทำพีเน็ตเนี่ยออกข่าวจะดุมากเลย
ค่ะ
จะเอาจริงเอาจังจะพูดถึงเรื่องการเมืองต่างๆเป็นจริงเป็นจังทั้งหมดแถลงข่าวเป็นเรื่องเป็นราวแล้วพอสอนหนังสือเนี่ยลูกศิษย์ถามว่าคนเดียวกันหรือเปล่า
สงสัยคนละคนนะคะ
อะไรอย่างนั้น
<laughs> วันนี้ก็เป็นอีกแง่มุมหนึ่งนะคะของอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรนี้ขอบพระคุณมากค่ะที่มาร่วมรายการกับดิฉันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับผม ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ทั้งหมดก็คือกรุณา Talk to me วันนี้นะคะติดตามรายการของเราได้จันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่ 5 ทุ่มถึง 5 ทุ่มครึ่งนะคะวันนี้ดิฉันกับอาจารย์สมชัยลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ